สำหรับคนไข้ที่ตรวจและพบว่าตัวเองติด แล้วก็อาการอาจจะยังไม่ได้หนักมาก อาจจะเป็นอย่างที่เราใช้คำง่ายๆว่าสีเขียวเนี่ย มีวิธีการดูแลตัวเองยังไงคะ
อันดับแรกเนี่ยเราต้องตั้งสติก่อนเพราะว่าไม่ใช่ว่าคนไข้โควิดทุกคนที่รับเชื้อมาแล้วจะเสียชีวิตหรือรุนแรงแบบในข่าวจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องบอกว่าในข่าวแล้วเนี่ยถ้าเรามีคนไข้สักร้อยคนเนี่ยคนที่อาการหนักจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบคนที่อาการหนักก็คือประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ที่คุณหมอบอกแดงเข้มนั่นก็คือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ที่เหลือเนี่ยอีกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเขียวสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาจจะมีเหลืองอ่อนอยู่อีกสักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเป็นต้นคำถามก็คือว่าเอ๊ะอย่างนี้แปลว่าอะไรแปลว่าอันดับแรกเราต้องตั้งสติว่า ไม่ใช่ว่าทุกคนที่เป็นแล้วจะเป็นหนักขนาดนั้นอันที่สองเรามาดูก่อนว่าแล้วเราอ่ะมีโอกาสที่จะเป็นสีแดงมากน้อยกว่าคนอื่นเท่าไหร่กลับมาดูที่ตัวเราว่าโรคประจำตัวมีอะไรบ้างนะครับ รวมไปถึงการได้รับวัคซีนมาก่อนหน้านี้ก็เป็นตัวช่วยด้วยเช่นถ้าคุณเคยได้อย่างเช่นแอสตราเซเนกามาแล้วหนึ่งเข็มอาจจะดีกว่าการไม่ได้แอสตราเซเนกาเลยหรือคุณได้ซีโนแวคครบสองเข็มแล้วเนี่ยอุ่นใจได้นิดนึงว่าเออวัคซีนมันก็ไม่ได้กันติดแล้วนะแต่ว่ามันช่วยลดความรุนแรงได้แต่เราก็ต้องรู้ว่าวัคซีนมันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะแค่ช่วยลดได้ประมาณนึงเพราะฉะนั้นอันดับที่สองคือมาเช็คความเสี่ยงเราก่อนแต่ถ้าเกิดความเสี่ยงเราค่อนข้างเยอะเรามีประเด็นเยอะเราก็ categorize ตัวเองแล้วว่าเราอยู่สีอะไรเป็นเขียวเป็นเหลืองเป็นแดงถ้าเราเป็นอาการสีเขียวจริงๆอันดับแรกคือเราตั้งเป้าไว้ก่อนว่าเราน่าจะได้อยู่บ้านแน่ๆเพราะตอนนี้ เราจะต้องเก็บเตียงไว้ให้คนที่หนักกว่าแต่สิ่งที่เราต้องทำก็คืออาจจะมีการลงทะเบียนระบบที่เรียกว่าเป็น Home Isolation ซึ่งในปัจจุบันนี้เข้าใจว่าเขาจะปลดล็อกและสมัยก่อนบอกว่าคุณตรวจ Rapid Antigen Test แล้วคุณต้องไปตรวจ พี ซี อาร์ ก่อนถึงจะยืนยันได้แต่ว่าประกาศตอนนี้ออกมาแล้วว่าคุณตรวจแค่ Rapid Antigen Test แล้ว Positive เนี่ยก็สามารถขอโทรศัพท์เพื่อลงทะเบียนเข้า Home Isolation ได้อันนี้ก็จะเป็นในภาระหน้าที่ของแต่ละเขตแต่ละของจังหวัดและว่าเขาจะแบ่งโซนนิ่งยังไงว่าโซนไหนให้โรงพยาบาลไหนหรือสถานพยาบาลไหนดูแลยังไงอันนี้จะเป็นเรื่องรายละเอียดทีนี้เมื่อเข้า Home Isolation ได้เนี่ยโดยหลักการแล้วเขาควรจะให้เครื่องวัดไข้แล้วก็วัดออกซิเจนปลายนิ้วเครื่องวัดความดันจะมีหรือไม่มีเนี่ยไม่สำคัญเท่าสองอันนี้ถามว่าไข้เนี่ยวัดเพื่ออะไรเราพบว่าคนไข้ที่มีอาการไข้สูงโดยเฉพาะไข้สูงมากๆในช่วงห้าวันเจ็ดวันไปแล้วนับจากวันแรกที่เราป่วยเนี่ยถ้าเรานับไปห้าวันถึงเจ็ดวันปุ๊บ เราก็จะพบว่าคนส่วนหนึ่งเนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นโควิดลงปอดหรือเปลี่ยนสีจากเขียวเป็นเหลืองเราพบว่าในช่วงที่จะเปลี่ยนเฟสเปลี่ยนสีเนี่ยอาการที่เราจะพบหนึ่งก็คือมีเรื่องของการมีไข้อุปกรณ์วัดไข้เนี่ยตัวที่เราอยากให้ใช้คือเป็นพวกเทอร์โมมิเตอร์คือตัวประหลอดนะครับมันก็จะมีแบบที่อมใต้ลิ้นนะครับหรือว่าเป็นแบบที่หนีบตรงรักแร้จะใช้แบบดิจิตอลก็ได้หรือว่าจะใช้แบบที่เป็นประหลอดแบบปกติก็ได้นะครับซึ่งถ้าเป็นดิจิตอลเนี่ยอาจจะต้องเช็คตัวถ่านหรือว่าตัวแบตเตอรี่นิดนึงว่าเต็มที่หรือเปล่าเพราะว่าถ้าแบต low ในบางทีตัวเลขจะ error ได้นะครับทีนี้ไอตัวที่ไม่ค่อยแนะนำจะเป็นแบบยิงหน้าผากครับ
อ๋อเหมือนที่ตามตลาดนัดพวกนั้นใช่ไหมคะ
ไอ้รูป ใช่คือพวกนี้จริงๆเข้าใจว่ามันน่าจะเอาไปใช้ดูในทางเชิงอุตสาหกรรมมากกว่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าตัวพวกนี้มันไม่ได้วัดสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นไข้ของคนไข้จริงๆคือเราไม่ได้เอามาใช้ในทางการแพทย์ ตัวที่ใช้ได้จริงมันจะเป็นตัวที่ยิงหูครับอันนี้อาจจะเคยเห็นที่มีคนเขาเป็นเครื่องยิงอ่ะไอตัวนี้จะวัดไข้ได้อันนี้ใช้ได้แต่ไอตัวที่ยิงหน้าผากหรืออันนึงคือเป็นเครื่องที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อที่เป็นเครื่องอะไรสักอย่างแล้วต้องเอามือเข้าไปแตะครับแล้วก็บอกว่ามีไข้อ่าแล้วก็มีเสียงแบบอ่ะเข้าได้อันนั้นไม่เคยเชื่อเลยว่าไม่มีประโยชน์นะครับนั้นจริงๆแล้วเนี่ยกลับมาเบสิกก็คือประหลอดวัดไข้บ้านๆแบบที่เราใช้กันนี่แหละครับ
อ๋อค่ะ อย่างกรณีที่บ้านมีหลายคนเนี่ยก็ควรจะต้องเป็นคนละอันใช่ไหมคะประหลอดเนี่ย
ถ้าเป็นคนละอันได้ดีแต่ว่า ถ้ามันไม่ได้มีขนาดนั้นเนี่ยจริงๆก่อนและหลังใช้เนี่ยเราใช้เป็นตัวแอลกอฮอล์เช็ดก่อนแล้วก็เช็ดหลังใช้เสร็จก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวไวรัส ซาร์โควีทู ที่ทำให้เกิดโควิดเนี่ยเป็นไวรัสที่มีเยื่อหุ้มตัวไวรัสอยู่ซึ่งพวกนี้เวลาโดนพวกแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่เนี่ยตายง่ายมากคือจริงๆไวรัสถ้ามันไม่เข้าตัวร่างกายเราเนี่ยทำความสะอาดพื้นผิวอะไรเนี่ยเช็ดถูธรรมดาตายง่ายมากแล้วมันไม่ได้ติดง่ายขนาดนั้นในตามพื้นผิวแต่ว่ามันเก่งเวลาที่มันไปอยู่กับตามละอองฝอยหรือในพื้นที่ที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวก
เมื่อกี้คุณหมอบอกว่าเทอร์โมมิเตอร์ถ้าแบตเตอรี่อ่อนก็ให้ค่าเพี้ยน เครื่องวัดออกซิเจนนี่ก็ต้องดูแบตเตอรี่ด้วยไหมคะ เพราะเขาบอกบางทีไม่ได้ป่วยนะ แต่ว่าวัดออกซิเจนได้เก้าสิบหก
สำคัญคืออย่างนี้ด้วยครับว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีภาวะปอดที่ปกติมากน้อยไม่เท่ากันอย่างบางคนบอกไม่เคยมีเป็นโรคแต่พอซักประวัติไปบอกว่าอ๋อสูบบุหรี่วันละซองเป็น
สูบบุหรี่
ยี่สิบสามสิบ มวนเลยนะแล้วก็สูบอย่างเงี้ยมายี่สิบกว่าปียังไม่เคยหยุดสูบมันจริงๆคนกลุ่มนี้อาจจะเป็นถุงลมโป่งพองถ้าเกิดเราไปดูในความรู้ทางการแพทย์เราก็จะพบว่าคนกลุ่มที่เป็นถุงลมโป่งพองเนี่ยออกซิเจนในเลือดมันจะไม่ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอยู่แล้วบางทีเราไม่รู้ว่าไอ้เก้าสิบหกนั้นจริงๆอาจจะเป็นเก้าสิบหกที่เป็นค่าปกติของเขาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็อาจจะเอาตัวเลขแบบที่ในคนปกติมาใช้ไม่ได้แต่ถ้าเกิดสมมติเขาป่วยเป็นวันที่สองวันที่สามเนี่ยแล้วเราวัดออกซิเจนได้เก้าสิบหกเปลี่ยนแบตเปลี่ยนอะไรก็แล้วได้เก้าสิบหกรวมไปถึงว่าเออเราอาจจะเคยมีโรคปอดอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันไปเนี่ยโอเคแปลว่าค่า baseline หรือค่าพื้นฐานเราอาจจะอยู่ที่เก้าสิบหกเราก็อาจจะต้องเซตว่าเก้าสิบหกเป็นค่าปกติเรา โดยปกติแล้วเนี่ยเราเอาตัวเลขที่ถ้ามันลดลงเกินสามถือว่าผิดปกติอย่างที่เมื่อกี้ที่เราบอกว่าปกติเราเอาเป็นเลขเก้าสิบเก้าละกันถ้าเกินสามก็คือเก้าสิบเก้าลบสามก็เป็นเก้าสิบหกถ้าตั้งต้นของเขาเก้าสิบหกด้วยภาวะปอดเขาก็อาจจะ เริ่มมีปัญหาที่ถ้าเกิดเริ่ม drop ไปที่เก้าสิบสี่ เก้าสิบสามเป็นต้นนะครับ